กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับตอนนี้ผมก็ มาดูหลังคาครับหลังคาเอามาแก้ไขปรับปรุงใหม่ <laughs> ก็เพราะว่า ไปโดนหลังคามาตอนนี้แก้ไขเสร็จแล้วครับรอก็ยาซิลิโคน เดี๋ยวน้องเขายาซิลิโคนให้ ก็ เดี๋ยวผมพามันขึ้นมาดู การแก้ไข นี่ ก็กำลังลงซิลิโคน นี่ครับเก็บแล้วครับเรียบร้อย สวยงาม <coughs> ก็ ใครที่มองหาอยากทำหลังคาครับอยากทำหลังคาอยากซ่อมหลังคาก็ สอบถามได้ก็มาดูได้ครับนี่ครับ ทำเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็โค้ง ตรงนี้เปลี่ยนรางน้ำใหม่ด้วยตรงนี้ ข้างๆอันนี้เป็นรถผมเองครับ ที่เอากลับบ้านไปช่วง วันที่25ฮะ รีโคนเบิร์ด เอาเป็นอย่างเดียวเดี๋ยวไอ้อะไรเก็บเองครับ บางเทิงมันยาแล้วใช่ปะ เดี๋ยวได้แต่ล้างน้ำด้วย เบิ่งอยู่บ้านก็ได้ แต่มันก่อนแนมไม่ค่อยเห็นหน่อยแต่ว่ามันขันเอาไปซองข้างล่าง สวยงามเลยครับ เนี่ยดูนะครับจากแผลเดิมว่า ก็เก็บเรียบร้อย ทางบ้านน้องเขาก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่มองหาคันนู้นก็มาใส่บันไดครับต่อเติมใส่บันได คันนู้นอีกคันกำลังคันนี้ก็มาใส่บันไดเลส ใครอยากทำบันไดเลสก็ กำลังใส่บันไดเลสครับจากบันไดเดิมก็ใส่ฝาท้าย บันไดเล็กนี้มาก็ เดี๋ยวเป็นเลส ของผมก็เสร็จเรียบร้อยครับ ซิลิโคนหมด น้องว่าซิลิโคนหมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาไปยาเองครับเก็บเอง ก็สองแถวด่วน สองแถวด่วน เที่ยงพอดีครับมาตั้งแต่8 โมง ก็ให้น้องเขาทำก็เสร็จเรียบร้อย ใครที่มองหาหลังคาสองแถวอยากทำใหม่หรือของมือสอง ก็สอบถามได้ครับ สอบถามมา อยากทำใหม่อยากให้ผมสั่งให้รถแบบไหน ชอบแบบไหน คุยกันก่อนครับ คุยกันก่อนไม่ทำไม่เป็นไร ขอให้คุยกันก่อน อยากได้แบบไหน ผมแนะนำให้ได้เลย ผมแนะนำให้จัดการให้ดูแลให้เลยครับ สั่งแบบไหนงานแบบไหนสั่งใส่อะไรบ้าง <coughs> อยากได้อะไรบ้าง ผมสั่งให้เลย หรือว่าไม่รู้อยากได้หลังคาสองแถวแบบสวยๆผมจัดให้ได้ครับ สั่งให้ได้เลย โอเค อันนี้ก็เป็นรถผมครับ เรียบร้อยครับ จากแผลเดิมที่เป็นรอยมา ก็จัดการเรียบร้อยครับ ใส่เลสสวยงามครับน้อง เขาก็จัดการให้เรียบร้อยทำกับผมเองนี่แหละ ผมก็ทำด้วยน้องเขาก็ทำด้วยทำด้วยกัน ช่วยกัน โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวหลังคารถสองแถวให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ